สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Hacksaw Ridge วีรบุรุษสมรภูมิปาฏิหาริย์ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ แอดมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำ ราคาเริ่มต้น 29 บาท จากปกติ 209 บาท ใช้งานได้ทั้งหมด 3 แอปเลยทีเดียว โคตรคุ้ม ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอ เราแถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ ใช้อีเมลตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ หนังเรื่องนี้ถูกสร้างมาจากเรื่องจริง นี่คือพระเอกของเราเดสมอนด์ ดอส หนังได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ก่อนที่พระเอกจะไปรบนะครับ พ่อของเดสมอนด์ชื่อทอม เขากำลังยืนอยู่ดูหลุมฝังศพของเหล่าทหารที่เป็นสหายของเขานะครับ ดูเหมือนว่าพ่อของเขาเคยผ่านสงครามมาก่อนนะครับ และสงครามก็ได้กัดกินหัวใจของเขาทำให้ตอนนี้เขากลายเป็นคนที่ติดเหล้ามากๆ แถมยังชอบตีเดสมอนด์และแม่ของเขาอีกด้วย ทั้งที่ก่อนสงครามเขาไม่ใช่คนแบบนี้นะครับ มีอยู่วันหนึ่งเดสมอนด์กำลังทำงานอยู่ที่โบสถ์แล้วก็มีอุบัติเหตุรถชนกันเกิดขึ้นอยู่หน้าโบสถ์มีผู้ชายคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ เดสมอนด์ก็อาสาตัวเข้าไปช่วยเหลือ และทำการปฐมพยาบาลให้กับผู้ชายคนนั้น พอนำคนเจ็บมาส่งที่โรงพยาบาล หมอก็เข้ามาถามว่าใช่คุณหรือเปล่าที่ปฐมพยาบาลให้เขา เดสมอนด์ก็ตอบว่าใช่ครับ หมอจึงบอกว่าดีใจด้วยนะ คุณเพิ่งช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ เพราะถ้าคุณไม่ปฐมพยาบาลให้เขา เขาคงไม่รอดมาถึงโรงพยาบาลแน่ ในตอนนั้นเองเดสมอนด์ก็ได้พบกับพยาบาลสาวคนหนึ่งโดยบังเอิญ ซึ่งเธอก็เป็นนางเอกของเรื่องนะครับ เธอมีชื่อว่าโดลที เดสมอนด์ก็รู้สึกประทับใจผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียว แต่ทักษะการจีบสาวของเดสมอนด์มันก็ดูเฉยๆนะครับ เดสมอนด์บอกว่าผมกำลังรอเข็มขัดของผมอยู่ครับ เพราะว่าผมใช้เข็มขัดรัดที่ขาเขาอยู่ เพื่อห้ามเลือดให้กับผู้ชายคนนั้น งั้นผมขอบริจาคเลือดละกัน เพื่อเดสมอนด์จะได้ซื้อเวลาที่เขาจะได้คุยกับเธอต่อนะครับ จากนั้นเดสมอนด์ก็ได้ชวนเธอไปออกเดท และทั้งสองก็ได้กลายเป็นคู่รักกันในที่สุด มีอยู่วันหนึ่ง พี่ชายของเดสมอนด์ก็ได้เซอร์ไพรส์ครอบครัว โดยบอกว่าเขาจะไปออกรบทั้งที่เขายังไม่ปรึกษาพ่อกับแม่ล่วงหน้าเลยนะครับ เมื่อพ่อเห็นอย่างนั้นก็เริ่มมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป และพี่ชายของเดสมอนด์ก็พูดว่า ผมขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกพ่อแม่ว่าผมจะไปออกรบ เมื่อเกิดสงครามประเทศชาติต้องการคน ผมทำงานอยู่ที่โรงงาน มันคงช่วยอะไรใครไม่ได้ แล้วพ่อก็ได้พูดประชดว่า หล่อเหมือนดาราเลยนะลูกเราเนี่ย ใส่เครื่องแบบแล้วเท่ดูดีมากๆ เห็นแล้วนึกถึงอาร์ตี้เพื่อนพ่อ ตอนไปออกรบที่ฝรั่งเศส และแม่ก็ได้บอกไปว่า คุณหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ แต่พ่อก็พูดต่อว่าอาร์ตี้อ่ะดูดีมากเลย ตอนใส่เครื่องแบบสาวๆทุกคนแห่กันมาห้อมล้อมเขา จนเขาปลาบปลื้ม แล้วพอพ่อพูดมาถึงตรงนี้สีหน้าของพี่ชายก็เริ่มไม่ดีนะครับ เพราะเขานั้นก็รู้ว่าพ่อของเขาจะพูดอะไรต่อไป แล้วพ่อก็ได้พูดว่า ฉันหวังว่าตอนที่แกโดนยิงอ่ะกระสุนจะทะลุด้านหน้าของแกนะ รูแผลที่แกโดนยิงจะได้ไม่เหวอะหวะเหมือนอาร์ตี้เพื่อนพ่อที่โดนยิงจากข้างหลัง ตับไตไส้พุงทะลักออกมาด้านนอก เครื่องแบบของเขาเละเทะเหม็นเน่า แล้วพ่อก็ได้ร้องไห้ออกมา พร้อมกับพูดว่าโชคดีที่เขาตาย เขาจะได้ไม่ต้องมารับรู้สภาพของเขาว่ามันเลวร้ายขนาดไหน แกไปให้พ้นหน้าฉัน ดูแล้วก็สงสารพ่อของพระเอกมากเลยนะครับ เพราะเขานั้นรู้เป็นอย่างดีว่าสงครามมันน่ากลัวและโหดร้ายขนาดไหน เพราะเขาเคยออกรบมาก่อน แต่ลูกตัวเองนั้นกลับต้องการออกไปรับใช้ชาติ และที่เขาพูดแบบนั้นออกมา ก็เพื่อที่จะทำให้ลูกชายของเขาเกิดกลัวขึ้นมา และไม่อยากไปออกรบ วันต่อมาเดสมอนด์ก็ไปส่งโดโรธีที่ทำงาน และไม่ใช่แค่พี่ชายของเดสมอนด์เท่านั้นที่ออกรบ ตัวเขาเองก็ต้องการออกไปรับใช้ชาติด้วยเช่นเดียวกัน เขาจึงสารภาพกับโดโรธีว่า เขานั้นกำลังจะไปออกรบ พร้อมกับขอเธอแต่งงาน เธอก็ได้ตอบตกลง แต่เธอก็แอบงอนๆอยู่นะครับ เพราะว่าพระเอกไม่บอกเธอก่อนหน้านี้ และเดสมอนด์ก็มาหาพ่อที่สุสานทหาร เดสมอนด์บอกพ่อว่า ผมสมัครเป็นทหารนะพ่อ ผมจะไปเป็นแพทย์สนาม เพราะนั่นก็คือการรับใช้ชาติ พ่อก็เลยตอบว่า ก็แกคิดเองเออเองยังไงล่ะ ผมรู้ว่าการเป็นทหารมันยากลำบากมาก แต่พ่อของเขาก็ได้ตอบว่า มันไม่ใช่แค่ลำบาก มันมากกว่านั้นมาก ถึงตอนนี้แกจะมีความเชื่ออะไรเพี้ยนๆในหัว มันไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ใช่เลย แต่ถ้าบังเอิญมีปาฏิหาริย์และแกรอดมาได้ แกจะไม่ขอบคุณพระเจ้าหรอก ที่แกรอดมาได้เนี่ย พ่อของเขาพูดแบบนั้นก็เพราะว่า เขารู้ว่าการใช้ชีวิตหลังผ่านสงครามมานั้นมันยากลำบากแค่ไหน กับการที่ต้องอยู่กับอดีตที่เจ็บปวด และเห็นภาพความตายของเพื่อน วนไปวนมาในหัว ต่อมาก็เป็นตอนที่เดสมอนด์จูบลาโดโรธีครับ เพื่อจะไปค่ายทหาร และเธอก็ได้เอาของที่ระลึกให้กับเขา นั่นก็คือพระคัมภีร์ไบเบิล พร้อมภาพถ่ายของเธอแนบอยู่ด้านใน และเธอก็ได้พูดว่าฉันจะอยู่กับคุณนะ ฉันรักคุณ พอมาถึงที่ค่ายทหารเดสมอนด์เขาก็ได้พบกับเพื่อนร่วมหมู่นับ10คน แต่ตัวละครที่เด่นๆนั้นก็จะมี 2-3 คนนั่นก็คือฮอลลีวูดนายแบบกล้ามโตที่กำลังแก้ผ้าออกกำลังกายโชว์หุ่นครับ และสมิตตี้ที่กำลังผลัดกันเล่นปามีดลงพื้น และหมอนี่หน้าตาของเขามันโทรมมากๆ คล้ายซอมบี้จ๋าก็เลยตั้งฉายาว่าซอมบี้ และเพื่อนๆก็เลยพูดติดปากกัน จากนั้นจ๋าก็ได้นำเอาทหารใหม่นั้นมาเริ่มฝึก แบบฝึกหัดแรกเป็นการฝึกผูกเงื่อน โดยบอกว่ามันเป็นเงื่อนที่เอาไว้ใช้หย่อนตัวลงมาจากที่สูง ทหารใหม่แต่ละคนเนี่ยก็มีทั้งทำได้และทำไม่ได้สลับกันไป แล้วก็มาถึงเดสมอนด์ซึ่งเดสมอนด์ก็ผูกเงื่อนอะไรก็ไม่รู้ แถมยังหน้าตาเหมือนยกทรงอีกต่างหาก จ่าก็เลยจับเชือกที่เดสมอนด์ผูกขึ้นมาดู แล้วก็ทำการล้อเลียนครับ จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนการมอบปืนให้กับทหารใหม่ ทหารก็เดินไปหยิบปืนมาคนละหนึ่งกระบอก ยกเว้นเดสมอนด์คนเดียวที่ไม่ยอมไปหยิบปืน จากนั้นจ่าก็ได้เอาตัวเดสมอนด์มาหาผู้กองโกเวอร์ แล้วเดสมอนด์ก็บอกว่ามันเป็นการเข้าใจผิดนะครับ ผมสมัครเข้ามาเป็นหน่วยแพทย์ แต่ได้ถูกส่งมาเป็นหน่วยไรเฟิลแทน จากนั้นจ่าก็ได้เอาแฟ้มประวัติให้ผู้กองดูนะครับ และก็ได้บอกผู้กองว่าเดสมอนด์มันเป็นพวกต่อต้านการเกณฑ์ทหาร ผู้กองได้บอกว่านายต่อต้านการเกณฑ์ทหาร แต่นายสมัครเข้ามาเป็นทหารในกองทัพเนี่ยนะ เดสมอนด์ก็บอกว่าผมไม่ได้ต่อต้านการเกณฑ์ทหาร แต่ผมต่อต้านการใช้อาวุธ ผมไม่มีปัญหากับการใส่เครื่องแบบ การยืนเคารพธงชาติ และการปฏิบัติหน้าที่ของทหาร มีแค่เรื่องเดียวคือการถืออาวุธ และการฆ่าชีวิตมนุษย์ ผู้กองก็บอกว่า อ๋อ นายไม่ฆ่าคน แต่นายก็รู้ดีนี่ว่าสงครามมันมีการฆ่ากัน และการที่นายสมัครเข้ามาเป็นทหารเนี่ยแต่ไม่ยอมถือปืน มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้น จากนั้นผู้กองก็พูดประชดว่า แล้วมีข้อเรียกร้องอะไรอีกไหม ที่ทางกองทัพเนี่ยจะมอบให้กับนาย เพื่อจะให้นายอยู่กับเราอย่างมีความสุข เดสมอนด์ก็บอกว่าผมขอหยุดวันเสาร์ด้วยนะครับ เพราะว่าผมต้องเข้าโบสถ์วันเสาร์ ผมทำงานวันเสาร์ไม่ได้ ผู้กองก็เลยหันไปคุยกับจ่าว่า เรื่องนั้นน่ะมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหมล่ะจ่าก็แค่บอกศัตรูว่าอย่าบุกเข้ามาในวันเสาร์นะ เพราะว่าพลทหารดอสเนี่ยกำลังสวดมนต์อยู่ เอาละตอนนี้จะเป็นข้อเรียกร้องจากฉันบ้าง คือตราบใดที่นายยังอยู่ในกองทัพ นายจะต้องทำตามคำสั่งของฉัน ถ้าขัดขืน นายจะโดนข้อหาขัดขืนคำสั่งผู้บังคับบัญชา และฉันจะจัดให้นายเป็นประเภทพวกทหารที่มีปัญหาทางจิต แล้วนายก็จะถูกปลดทันที จากนั้นภาพก็ตัดมาที่โรงนอน เดสมอนด์ก็กำลังอ่านพระคัมภีร์อยู่นะครับ สมิตตี้ก็ได้มาคว้าเอาพระคัมภีร์จากมือของเดสมอนด์แล้วก็เห็นรูปของโดโรธี สมิตตี้ก็เลยบอกว่าเดสมอนด์น่ะเป็นคนขี้ขลาด ไม่ยอมจับปืนแล้วสู้ และก็พยายามจะยั่วโมโหเดสมอนด์ครับโดยการตบไปที่หน้าของเขา และก็ได้บอกให้เดสมอนด์ต่อยไปที่หน้าของเขา แต่เดสมอนด์เขาก็ไม่ต่อยครับ พร้อมกับพูดขอพระคัมภีร์คืน และก็รูปแฟนของเขาด้วย สมิตตี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เขาก็เลยคืนพระคัมภีร์ไป และก็เดินออกไปแบบเซ็งๆครับ แล้ววันต่อมาก็มีหมอจิตแพทย์ได้มาคุยกับเดสมอนด์ และหมอก็มีข้อสรุปว่าพระเอกไม่ได้บ้า เดสมอนด์เขามีความเชื่อและศรัทธาในศาสนาอย่างแรงกล้า และหมอก็ได้บอกกับผู้กองว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าหน่วยแพทย์ได้นะ ถ้าเขาสามารถผ่านการฝึกในเรื่องอื่นๆด้วย ผู้กองกับจ่าก็บอกว่าจะไม่เอาเดสมอนด์ไว้ในกองทัพแล้วนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้เกิดปัญหา แล้วพวกเขาก็พยายามกดดันทุกวิถีทาง เพื่อนๆของเดสมอนด์ก็เริ่มที่จะไม่ชอบเดสมอนด์แล้วนะครับ ตกกลางคืนก็ได้เข้ามารุมทำร้ายเดสมอนด์จนเจ็บหนัก แล้วพอตอนรุ่งเช้าจ่าก็ได้เข้ามาหาเดสมอนด์ที่โรงนอน แล้วก็ได้พบกับสภาพของเดสมอนด์ที่ถูกทำร้ายเมื่อคืน จ่าก็ได้บอกกับเดสมอนด์ให้ไปแต่งตัวซะ และเขาจะเดินไปส่ง ซึ่งก็หมายถึงว่าถ้าเดสมอนด์ไปกับจ่า เดสมอนด์จะถูกปลดในทันที แต่เดสมอนด์ก็บอกว่าผมไปไม่ได้ผมยังมีงานที่ต้องทำในครัวอีกจ่าก็มองดูแบบอึ้งๆนะครับก็เลยถามว่าแล้วนายบอกชื่อคนที่ทำร้ายนายเมื่อคืนได้ไหมเดสมอนด์ก็บอกว่าผมไม่เคยบอกนี่ครับว่าผมโดนทำร้ายเพื่อนๆในโรงนอนรวมทั้งจ่าก็อึ้งไปตามๆกันนะครับจากนั้นภาพก็ได้ถูกตัดมาในวันที่ทหารทุกคนจะได้กลับไปเยี่ยมบ้านและก่อนที่จะกลับไปก็ต้องมาประทับตาว่าผ่านการฝึกพื้นฐานทั้งหมดก่อนพอมาถึงคิวพระเอกก็มีทหารรุ่นใหญ่คนหนึ่งได้เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเดสมอนด์ไม่ผ่านการฝึกปืนไรเฟิลจึงให้ลากลับไปเยี่ยมบ้านไม่ได้เดสมอนด์ก็ได้คัดค้านและก็ได้บอกว่าผมบอกว่าผมจะลาตั้งแต่3อาทิตย์ก่อนแล้วนะครับผมจะลาไปแต่งงานบ่ายวันนี้แต่นายทหารคนนั้นก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับที่จะไม่ให้เดสมอนด์กลับบ้านและถ้าพระเอกยังดึงดันที่จะไม่จับปืนเขาก็จะส่งเดสมอนด์ไปที่ศาลทหารและภาพก็ตัดมาที่โบสถ์นะครับซึ่งกำลังจัดงานแต่งงานอยู่โดลทีก็ยืนรอเดสมอนด์อยู่โดยไร้วี่แววของเขาบาทหลวงก็ได้ถามว่าจะให้รออีกนานแค่ไหนเธอก็บอกว่าไม่ต้องรอแล้วบาทหลวงก็พูดกับโดลทีว่าผู้ชายบางครั้งก็อาจจะเปลี่ยนใจแบบนี้แหละแต่โดลทีก็บอกว่าแต่ไม่ใช่กับชายที่ชื่อเดสมอนด์ดอสโดลทีเชื่อใจเดสมอนด์นะครับ และรู้ว่าเดสมอนด์น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างแน่ๆจากนั้นก็ตัดมาที่เดสมอนด์ที่ถูกขังเดี่ยวอยู่นะครับโดโรธีได้เข้ามาหาเดสมอนด์ที่ห้องขังเพราะผู้กองจะให้เธอมาเกลี้ยกล่อมให้เขายอมใช้ปืนเธอก็เลยบอกว่าแล้วทำไมคุณไม่จับปืนเหวี่ยงไปให้มันจบๆไปล่ะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาแยกให้ออกสิความตั้งใจกับคำสอนของพระเจ้าน่ะพระเอกก็ตอบว่าผมทำไม่ได้เพราะผมไม่รู้จะอยู่ได้อย่างไรถ้าผมไม่ยึดมั่นกับสิ่งที่ผมเชื่อจากนั้นพอคุยเสร็จโดโรธีก็เลยโทรหาพ่อกับแม่ของเดสมอนด์เธอก็ได้บอกว่าพวกทหารเนี่ยอยากให้เดสมอนด์ยอมรับความผิดและจะปลดเขาออกแบบไร้ศักดิ์ศรีเลยและเช้าวันต่อมาก็เป็นวันที่เดสมอนด์ต้องไปรับคำพิพากษาในศาลทหารครับและพร้อมกับพ่อของพระเอกก็เข้ามาที่ค่ายทหารด้วย โดยเขายอมใส่เครื่องแบบทหารอีกครั้งซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่อยากกลับมาใส่มันอีกเลย และก็ได้มาถามหานายพลบัสโกรฟซึ่งนายพลคนนี้เคยร่วมรบกับทอมในสมัยสงครามครั้งก่อนนะครับจากนั้นก็ได้เริ่มการไต่สวนซึ่งอย่างไรก็ตามเดสมอนด์ไม่มีเหตุผลอะไรที่พระเอกจะไม่โดนปลดนะครับ และศาลก็กำลังจะตัดสินพ่อของพระเอกก็โผล่เข้ามาในห้องพร้อมกับยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้กับศาลและศาลก็ได้เปิดอ่านในใจความของจดหมายก็คือว่าพลทหารเดสมอนด์ดอสจะไม่มีความผิดฐานขัดขืนผู้บังคับบัญชาในเรื่องของการไม่จับอาวุธและพลทหารเดสมอนด์สามารถไปรับใช้ชาติได้โดยที่ไม่ต้องมีอาวุธป้องกันตัวเลยแม้แต่ชิ้นเดียวลงชื่อนายพลบาสโกรฟผู้บัญชาการรบวอชิงตันดีซีและศาลก็ได้บอกกับเดสมอนด์ว่าคุณจะกลับเข้าไปทำงานในกองทัพในหน่วยแพทย์สนามจบคำไต่สวนเดสมอนด์ก็สามารถรอดออกมาได้และก็ได้รีบออกมากอดกับโดโรธีเดสมอนด์ได้ถามหาพ่อซึ่งโดโรธีก็บอกว่าเขากลับไปแล้วเดสมอนด์ก็ได้ฝากโดโรธีกลับไปบอกพ่อว่าเขารักพ่อนะและภาพก็ถูกตัดมาที่สนามรบโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นในระหว่างปี 1945 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในระหว่างที่เพื่อนๆกับเดสมอนด์เดินทางไปก็ได้พบกับทหารกองร้อยที่ 96 ที่ในตอนนี้ก็มีสภาพย่ำแย่มากๆ มีศพทหารที่เสียชีวิตอยู่เต็มไปหมดในรถบรรทุก หลายคนบาดเจ็บปางตาย ผู้กองก็เลยบอกว่านั่นกองร้อยที่ 96 ซึ่งพวกเราต้องไปแทนพวกเขานะ และเดสมอนด์กับเพื่อนๆ ก็ต่างถอดหมวก เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับทหารที่เสียชีวิตเหล่านั้น จากนั้นกองร้อยก็เดินทางมาที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง และได้เข้าพักที่นี่ด้วย ร้อยโทวิลก็ได้เข้ามาและถามหาเดสมอนด์ จากนั้นก็ได้บอกว่าฉันกับเพื่อนอีก2คนและนาย เป็นหน่วยแพทย์ที่เหลืออยู่ในพื้นที่นี้ ดังนั้นพวกเราจะต้องทำงานร่วมกันนะ จากนั้นนายซอมบี้ก็ถามร้อยโทวิลว่ามาจากแนวหน้าเหรอ เป็นยังไงบ้างครับ ร้อยโทวิลก็ได้บอกว่าแฮกซอน่ะเหรอ พวกเราพยายามจะขึ้นไปถึง6ครั้ง พวกญี่ปุ่นก็เคลียร์เราลงมาได้ทุกครั้ง และครั้งสุดท้ายกองร้อยที่ 96 ก็เหลืออย่างที่เห็นนั่นแหละ พวกญี่ปุ่นน่ะมันรบแบบไม่กลัวตาย และจ้องที่จะเล็งยิงแต่คนที่บาดเจ็บกับแพทย์สนาม และร้อยโทวิลก็ได้บอกให้เดสมอนด์ถอดเครื่องหมายแพทย์สนามออกซะ จากนั้นกองร้อยของเดสมอนด์ก็ได้มาถึงแฮกซอผู้กองโกเวอร์ก็เลยบอกว่าถ้าเรายึดที่นี่ได้ก็ยึดประเทศญี่ปุ่นได้ กองทัพเรือของเราจะยิงนำร่องไปก่อน จากนั้นทหารทั้งกองร้อยก็ได้ขึ้นไปที่แฮกซอนะครับ โดยการปีนเชือกตะข่ายขึ้นไป ทหารก็เดินไปเรื่อยๆ ในระหว่างนั้นก็มีศพทหารที่มาก่อนหน้านั้น นอนตายกันอยู่เกลื่อนกลาด ไม่นานนักทหารญี่ปุ่นก็ได้เปิดฉากยิงก่อน และทั้งสองฝ่ายก็เริ่มปะทะกันอย่างดุเดือด ทหารฝั่งอเมริกาก็ดูท่าจะเป็นฝ่ายที่สูญเสียมากกว่าครับ เพราะว่าด้วยความไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ บวกกับทัศนวิสัยในการมองก็ไม่ค่อยจะดีนัก มองไม่เห็นทหารญี่ปุ่นเลย ในระหว่างนั้นเดสมอนด์ก็ทำหน้าที่แพทย์สนามไปด้วย คอยช่วยเหลือเพื่อนๆที่ถูกยิงไปเรื่อยๆ สมิตตี้ดูจะโดดเด่นกว่าคนอื่นนะครับ แต่ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็มีพลาดได้ สมิตตี้ที่กำลังจะถูกทหารญี่ปุ่นวิ่งเข้ามาชาร์จ แต่เดสมอนด์ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเขาเอาไว้ โดยการกระโดดเข้ามา และก็จับตัวทหารญี่ปุ่นไว้ แล้วสมิตตี้ก็ยิงทหารญี่ปุ่นคนนั้นเสียชีวิต สมิตตี้ก็ไม่พูดขอบคุณเดสมอนด์เลยสักคำ ดูเหมือนว่าเขายังไม่ยอมรับเดสมอนด์นะครับ จากนั้นเดสมอนด์ก็ได้มาถึงหลุมที่สมิตตี้อยู่ แล้วก็ได้มองเห็นว่ามีคนเจ็บนอนอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะว่ามันเสี่ยงมาก เดสมอนด์ก็บอกว่าถ้าเรามองไม่เห็นพวกมัน พวกมันก็มองไม่เห็นเราเช่นกัน จากนั้นเดสมอนด์ก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปช่วยคนเจ็บคนนั้นนะครับ สมิตตี้เนี่ยก็ได้ลุกขึ้นตามมาด้วยครับ และในระหว่างที่เดสมอนด์กำลังช่วยคนเจ็บอยู่ ทหารญี่ปุ่นก็ปรากฏตัวขึ้น และก็กำลังจะยิงเดสมอนด์ แต่สมิตตี้และเพื่อนๆก็ได้เข้ามาช่วยเดสมอนด์เอาไว้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่จ่าฮาเวลกับร้อยโทวิลนะครับ ร้อยโทวิลบอกกับจ่าฮาเวลว่ามีบังเกอร์อยู่ตรงหน้า โดยบังเกอร์นั้นจะมีทหารญี่ปุ่นใช้เป็นป้อมปืน คอยยิงทหารอเมริกันนะครับ จ่าก็ได้โทรหาผู้กองบอกว่าผู้กองเราเจอบังเกอร์แล้ว ผู้กองก็บอกเออฉันเห็นแล้ว มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย ยึดบังเกอร์ให้ได้ ทหารก็ได้ส่งสมิตตี้กับซอมบี้ออกไปก่อนนะครับ เพื่อจะให้เอาระเบิดโยนเข้าไปในบังเกอร์ของทหารญี่ปุ่น ส่วนจ่าและคนอื่นๆ จะช่วยยิงคุ้มกัน แต่ซอมบี้ก็พลาดท่าโดนระเบิดเข้า สมิตตี้ก็เลยเป็นคนที่ต้องเอาระเบิดไปหย่อนแทน และสมิตตี้ก็สามารถทำสำเร็จครับ สามารถทำลายบังเกอร์นั้นได้ จากนั้นจ่าและคนอื่นๆ ก็ได้บุกเข้าไปยึดพื้นที่เอาไว้ได้ เดสมอนด์ก็เข้าไปช่วยซอมบี้ เจ็บตรงไหนไหมเพื่อน แล้วนายล่ะชื่ออะไร ซอมบี้ ซอมบี้ก็ตอบว่า ฉันชื่อซอมบี้ไง เดสมอนด์ก็บอกโอเคโอเค แล้วนายจะไม่เป็นไร ฉันจะช่วยนาย ทหารอเมริกันก็เข้ายึดพื้นที่อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้ จ่าก็ได้สั่งให้ทุกคนไปหาหลุมหลบภัย แล้วก็ได้พักผ่อนเก็บแรงเอาไว้ จากนั้นเดสมอนด์ก็ได้ใส่หมวก และกำลังจะวิ่งออกไปสนามรบอีกครั้ง จ่าก็ได้ถามว่าจะไปไหนอะดอส เดสมอนด์ก็เลยบอกว่ายังมีคนเจ็บเหลืออยู่อีกเยอะเลยจ่า ผมจะไปช่วยพวกเขา สมิตตี้ก็ได้อาสาไปกับเดสมอนด์ด้วยนะครับ สมิตตี้เขาก็เริ่มที่จะยอมรับเดสมอนด์มากขึ้นแล้วนะครับ และทั้งคู่ก็ได้ช่วยคนเจ็บจนถึงตอนกลางคืน จากนั้นก็ได้หาหลุมหลบภัยเพื่อที่จะนอนพัก สมิตตี้และเดสมอนด์ก็ได้ปรับความเข้าใจกัน และก็ได้พูดคุยกันอย่างถูกคอ สมิตตี้บอกว่านายนอนพักไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะอยู่เฝ้าเวรให้ หลังจากนั้นเดสมอนด์ก็ได้นอนพัก แต่เขาก็ได้ฝันร้ายนะครับ ฝันว่ามีทหารญี่ปุ่นบุกเข้ามาในหลุมที่พวกเขานอนอยู่ และก็ได้ใช้ปืนยิงพวกเขาจนตายทั้งคู่ จากนั้นก็มีทหารญี่ปุ่นคนหนึ่งกระโดดลงมาในหลุม แล้วก็ใช้มีดแทงเข้าไปที่เดสมอนด์ และเดสมอนด์ก็ได้ตื่นขึ้น สมิตตี้ก็ถามว่าฝันร้ายอะสิ ใช่ ฉันฝันว่าโดนแทง และฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลย สมิตตี้ก็เลยบอกว่าก็ปืนวางอยู่ตรงนั้นไง ทำไมไม่ยิงล่ะ เดสมอนด์ก็บอกว่าฉันทำไม่ได้หรอก สมิตตี้ก็บอกว่าเจอกันมาขนาดนี้ ถ้าคนสติดีคงร้องหาปืนไปแล้ว เดสมอนด์ก็บอกว่าฉันไม่เคยบอกว่าฉันสติดีนี่ แล้วก็หัวเราะแบบแห้งๆนะครับ จากนั้นเดสมอนด์ได้เล่าเรื่องราวของพ่อของเขาให้กับสมิตตี้ฟัง บอกว่าพ่อของฉันน่ะเป็นคนขี้เหล้าเขาตีฉันและพี่ชาย ด้วยเหตุผลก็เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก ฉันเนี่ยรับได้นะ แต่พอพ่อทำกับแม่ฉันน่ะฉันรับไม่ได้ ในระหว่างที่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน ฉันก็ได้ออกไปห้าม แล้วก็ได้แย่งปืนของพ่อมา แล้วก็จ่อไปที่หัวของพ่อ สมิตตี้มันก็พูดแทรกขึ้นมาว่า แต่นายไม่ได้ฆ่าเขาใช่ไหม เดสมอนด์ก็เลยบอกว่า ในใจฉันน่ะ ฉันฆ่าไปแล้ว ฉันเลยสัญญากับพระเจ้าว่า ฉันจะไม่แตะต้องปืนอีก สมิตตี้ก็เลยบอกว่า ฉันจะไม่ให้ปืนนายหรอก เพราะนายอ่ะมันบ้า จากนั้นทั้งคู่ก็ได้หัวเราะกัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มดีขึ้น ส่วนปมที่เดสมอนด์ไม่จับปืนเนี่ย หนังก็ได้เฉลยออกมาแล้วนะครับในฉากนี้ จากนั้นตอนรุ่งเช้าทหารญี่ปุ่นได้บุกเข้ามา โดยที่ทหารอเมริกาไม่ทันได้ตั้งตัวครับจ่าฮาเวลก็ได้ตะโกนบอกว่าให้ทุกคนรีบวิ่งหนีไปทางลง ผู้กองก็เลยวิทยุไปบอกพลเรือให้ยิงถล่มที่นี่ได้เลย เพราะว่าทางนี้ไม่ไหวแล้ว จากนั้นทหารอเมริกาทุกคนก็วิ่งเอาชีวิตรอดมาที่ทางขึ้นแฮกซอว์โดยได้สูญเสียทหารไปหลายนายเหมือนกันนะครับ จ่าฮาเวลก็โดนยิงเข้าที่ขา ทหารหน่วยแพทย์ที่กำลังจะเข้ามาช่วยก็โดนยิงจนเสียชีวิตครับ ส่วนเดสมอนด์เองก็กำลังช่วยทหารหน่วยแพทย์คนหนึ่งที่โดนยิง ตอนนี้เขาเสียเลือดไปมาก แต่ทหารแพทย์คนนั้นก็บอกว่าไม่ต้องเว้ย ฉันไม่ต้องการเลือด คนนั้นต่างหากที่ต้องการมากกว่าฉัน จากนั้นก็มีคนมาแบกแพทย์สนามคนนั้นลงไปนะครับ ทางด้านสมิตตี้เองก็โดนยิงเข้าที่หน้าอกไปหลายนัด และเดสมอนด์ก็ได้เข้ามา พยายามที่จะช่วยสมิตตี้ จังหวะนี้ปืนใหญ่ของพลเรือก็ยิงถล่มเข้ามาพอดีครับ และก่อนที่สมิตตี้กำลังจะหมดสติไป สมิตตี้บอกเดสมอนด์ว่า ฉันกลัวจังเลยเดสมอนด์ เอามอร์ฟีนมาฉีดให้ฉันที พอฉีดให้แล้วก็ได้แบกสมิตตี้ขึ้นไปบนหลัง และก็พามาที่ทางลงแต่ก็ไม่ทันแล้วครับสมิตตี้เขาเสียชีวิตแล้วเดสมอนด์เสียใจเป็นอย่างมากเดสมอนด์ก็ได้ถามกับพระเจ้าว่าท่านต้องการอะไรจากผม ผมไม่เข้าใจผมไม่ได้ยินท่านเลยจากนั้นเดสมอนด์ก็ได้ยินเสียงทหารที่ยังติดอยู่ในสนามรบนะครับเดสมอนด์เนี่ยก็ได้เดินฝ่าดงระเบิดแบบไม่กลัวตายเลยนะครับเพื่อจะเข้าไปช่วยคนบาดเจ็บให้ออกมาได้มากที่สุดและภาพก็ถูกตัดมาที่ข้างล่างทหารที่รอดมาได้ก็มีสภาพที่ยับเยินกันมากเลยนะครับผู้กองก็ได้ถามพลทหารว่ารอดมาได้แค่ไหนเขาก็ตอบว่ารอดมาได้แค่32คนเท่านั้นครับจากนั้นผู้กองก็สั่งพลทหารทั้งสองคนนั้นเฝ้าทางขึ้นไว้และภาพก็ได้ตัดมาที่ด้านบนอีกครั้งเดสมอนด์ก็ได้พยายามฝ่ากระสุนปืนใหญ่เข้ามาช่วยคนที่ยังเหลือรอดพอช่วยมาได้ก็เอาเชือกมาผูกและก็หย่อนตัวลงไปข้างล่างทีละคนทีละคนโดยเงื่อนที่ใช้ผูกมันก็เป็นเงื่อนที่เดสมอนด์ผูกตอนที่ไปฝึกในหน่วยทหารวันแรกที่จ่าแซวว่ามันเหมือนยกทรงนั่นแหละครับเดสมอนด์ก็เริ่มส่งคนลงมาเรื่อยๆ จากนั้นผู้กองก็มาหาผู้พันและก็มาบอกว่าให้ทัพเรือหยุดยิงถล่มแฮกซอได้แล้วเพราะว่ามีคนของผมติดอยู่บนนั้นเป็นร้อยเลยผู้พันก็ได้สั่งให้หยุดยิงนะครับแล้วก็ได้ถามผู้กองว่าแล้วนายจะขึ้นไปใช่ไหมเราเนี่ยไม่รู้ว่าคนของนายที่อยู่บนนั้นน่ะจะรอดหรือไม่รอดนะนายจะขึ้นไปแบบไม่มีกำลังเสริมไม่ได้ผู้กองก็เลยบอกว่าเขาจะไปช่วยลูกน้องงั้นขอกำลังเสริมให้ผมสิผู้พันก็บอกว่าผมไม่เหลือคนแล้วถ้าจะให้รอกำลังเสริมก็ต้องใช้เวลาเป็นวันเลยนะในระหว่างที่เดสมอนด์ยังคอยไปช่วยคนเจ็บที่อยู่ข้างบนลงมาเรื่อยๆนะครับจากนั้นทหารญี่ปุ่นก็ได้เห็นเดสมอนด์แล้วก็พากันระดมยิงเขาเดสมอนด์ก็ได้เข้าไปหลบอยู่ในหลุมหลบภัยของพวกทหารญี่ปุ่น ภายในหลุมนั้นเดสมอนด์ก็ได้มาเจอกับทหารญี่ปุ่นที่บาดเจ็บตอนแรกเขาก็เหมือนกับกำลังจะร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะครับแต่เดสมอนด์ก็ได้เอามือปิดปากเขาเอาไว้แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเดสมอนด์ได้เอาผ้าพันแผลกดที่แผลของทหารญี่ปุ่นคนนั้นไว้และก็ได้ฉีดมอร์ฟีนให้กับเขาจากนั้นก็ออกมาจากหลุมและเวลามันก็ล่วงเลยมาจนถึงตอนกลางคืนนะครับเดสมอนด์ได้มาเจอกับเพื่อนทหารนายหนึ่งที่มีดินอยู่ที่ตาทั้งสองข้างพอเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของเดสมอนด์เขาก็ยิงมั่วไปหมดเลยนะครับเดสมอนด์ก็ได้เข้ามาช่วยเขาไว้และก็ได้ใช้น้ำล้างตาให้กับเพื่อนทหารคนนั้นและทหารคนนั้นก็พูดกับเดสมอนด์ว่าฉันคิดว่าฉันตาบอดไปซะแล้วและก็ได้หัวเราะอย่างดีใจจากนั้นเดสมอนด์ก็ได้เอาตัวเขามาส่งลงไปข้างล่างพอช่วยได้คนหนึ่งเดสมอนด์ก็ภาวนากับพระเจ้าว่าพระผู้เป็นเจ้าขอให้ลูกได้ช่วยอีกขอให้ลูกได้ช่วยอีกแม้ร่างกายของตัวเองจะเหนื่อยล้าและอ่อนแรงเอามากๆจากนั้นภาพก็ได้ถูกตัดมาที่เต็นท์รักษาผู้บาดเจ็บหมอก็ถามกับทหารว่าคนพวกนี้น่ะมาจากที่ไหนเนี่ยทหารคนนั้นก็ได้ตอบว่าจากแฮกซอครับหมอก็ถามอีกว่าถอนกำลังออกมาแล้วไม่ใช่เหรอทหารก็ได้บอกว่าใช่แล้วครับแต่ยังไม่หมดมีไอ้บ้าคนหนึ่งคอยส่งพวกเราลงมาแล้วมันก็ยังส่งทหารญี่ปุ่นลงมาด้วย2คนแต่ว่าไม่รอดครับจากนั้นภาพก็ตัดมาที่เดสมอนด์และเดสมอนด์ก็ได้ช่วยเหลือคนเจ็บจนถึงเช้าเลยนะครับเดสมอนด์ได้มาเจอกับจ่าฮาเวลและฮอลลีวูดแล้วนะครับพวกเขานอนเจ็บอยู่ในที่เดียวกันเดสมอนด์ก็ได้ฉีดมอร์ฟีนให้กับจ่าจากนั้นก็ได้แบกฮอลลีวูดออกมาเพราะว่าฮอลลีวูดอาการหนักกว่าจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ข้างล่างนะครับฮอลลีวูดได้ถูกนำตัวมารักษา พอผู้กองมาที่เต็นท์พักคนเจ็บก็ได้เจอกับทหารของกองร้อยของตัวเองนอนเจ็บอยู่เต็มไปหมดนะครับผู้กองได้ถามฮอลลีวูดว่าใครเป็นคนช่วยนายมาฮอลลีวูดก็บอกว่าจ่าฮาเวลยังอยู่บนนั้นผู้กองก็ได้ถามอีกว่าฮาเวลกับดอสช่วยนายใช่ไหมฮอลลีวูดตอบว่าเปล่าครับดอสคนเดียวผู้กองก็อึ้งไปเลยนะครับดอสคนเดียวเลยเหรอทางด้านของจ่าฮาเวลเดสมอนด์ก็กำลังจะเข้ามาช่วยแต่เขาก็โดนสไนเปอร์ยิงเข้าไปที่หัวหนึ่งนัดนะครับแต่ไม่ตายเพราะว่ากระสุนมันถากหมวกเหล็กไปเดสมอนด์จึงทำการถอดหมวกและก็โยนออกไปเพื่อให้สไนเปอร์ยิงทำให้จ่าได้รู้ตำแหน่งของสไนเปอร์และก็ได้ยิงสไนเปอร์คนนั้นจากนั้นเดสมอนด์ก็ได้ทำการลากจ่าออกมาโดยมีทหารญี่ปุ่นไล่ยิงตามมาติดๆพอมาถึงทางลงเดสมอนด์ก็เอาเชือกมาผูกไว้กับตัวจ่าแล้วจ่าก็เลยบอกว่านี่นายล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยพลทหารยิกก้างเดสมอนด์ก็บอกว่ามันใช้ได้อยู่นะจ่ามันไม่ใช่ยกทรงนะจากนั้นก็ได้เอาเชือกรัดตัวจ่าแล้วก็ถีบลงไปเลยนะครับจ่าก็ลงมาถึงได้อย่างปลอดภัยเดสมอนด์ที่กำลังจะตามลงมาก็ได้เอาตัวเองมัดกับศพของสมิตตี้และก็กระโดดลงมาทีหลังผู้ทหารญี่ปุ่นก็ตามมายิงซ้ำและก็โดนทหารอเมริกันที่อยู่ด้านล่างยิงจนหมดเลยนะครับเดสมอนด์ก็ลงมาได้อย่างปลอดภัยเพื่อนๆทหารก็ได้เข้ามาหาเขาแต่พอจะมาจับเดสมอนด์เขาก็ผวาเลยนะครับก็เข้าใจนะครับว่ามันเจออะไรมาเยอะมากเดสมอนด์ก็เดินเข้ามาพบกับผู้กองผู้กองถามว่านายเจ็บตรงไหนไหมดอสเดสมอนด์ก็ไม่ได้พูดอะไรพร้อมกับน้ำตาที่กำลังจะไหลออกมาผู้กองก็บอกว่าพาทหารคนนี้ไปทำการพยาบาลด่วนเลยในระหว่างนี้เพื่อนๆทุกคนก็ได้มองเดสมอนด์เป็นเหมือนวีรบุรุษเลยนะครับจากนั้นเพื่อนทหารก็พาเดสมอนด์ไปที่เต็นท์พยาบาลและเขาก็ถามหาเพื่อนทหารนายหนึ่งที่บอกว่าไม่ต้องการเลือดให้เอาเลือดไปช่วยคนอื่นหมอบอกว่าเขาไม่รอดนะเขาช็อกเพราะเขาขาดเลือดเสียใจด้วยจากนั้นภาพก็ตัดมาที่เดสมอนด์ที่กำลังนั่งอ่านไบเบิลอยู่ในกองร้อยผู้กองก็เข้ามาคุยด้วยนะครับแล้วก็บอกว่านายรับใช้ชาติมากกว่าชายคนอื่นๆเลยนะชีวิตของฉันน่ะไม่เคยมองผิดขนาดนี้มาก่อนและหวังว่าสักวันนายคงให้อภัยฉันและพรุ่งนี้เราคงต้องกลับขึ้นไปอีกฉันรู้ว่ามันเป็นวันหยุดของนายแต่เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์คนที่เนี่ยไม่ศรัทธาพระเจ้าเท่ากับนายเลยนะ สิ่งที่นายทำข้างบนน่ะมันคือปาฏิหาริย์พวกเขาต้องการปาฏิหาริย์พวกเขาจะไม่ขึ้นไปถ้าไม่มีนายไปด้วยจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ทางขึ้นแฮกซอว์มีวิทยุจากผู้พันมาถามผู้กองว่าพวกนายทำอะไรอยู่วะพวกนายควรเปิดฉากยิงเมื่อ10 นาทีที่แล้วแล้วนะผู้กองก็ได้ตอบไปว่าผมรออยู่ครับผู้พันก็โมโหนะครับแล้วก็ถามว่ารอบ้าอะไรผู้กองก็บอกว่าพวกเรารอพลทหารดอสอธิษฐานกับพระเจ้าให้เสร็จก่อนครับจากนั้นพอเดสมอนด์อธิษฐานเสร็จทหารทุกคนก็ได้ขึ้นไปหน้าตาของแต่ละคนก็เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจและมุ่งมั่น และจากนั้นก็สามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ทหารญี่ปุ่นยกธงขาวเหมือนจะยอมแพ้และก็ค่อยๆเดินออกมาจากหลุมหลบภัยแต่ทว่าทหารญี่ปุ่นก็กลับตุกติกนะครับในจังหวะที่ทหารอเมริกันเผลอทหารญี่ปุ่นก็ได้ทำการถอดสลักระเบิดแล้วก็ปาออกมาเดสมอนด์มองเห็นก็ได้ทำการปัดระเบิดออกแล้วก็เตะระเบิดออกไปจนทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บเพื่อนๆทหารต่างก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเขาในระหว่างที่กำลังหามเดสมอนด์ออกมาเดสมอนด์ก็ถามเพื่อนว่าไบเบิลของฉันล่ะไบเบิลของฉันอยู่ไหน ก็คือว่าไบเบิลน่ะมันหล่นตอนที่เขาเตะระเบิดนั่นแหละครับ เพื่อนทหารก็บอกว่าโอเคโอเค เดี๋ยวฉันจะไปหามาให้ และก็วิ่งออกไปตามหา ภาพก็ตัดมาที่นายพลทหารของญี่ปุ่น ก็ได้ทำพิธีคว้านท้องตัวเองครับ ในระหว่างนี้เพื่อนทหารของเดสมอนด์ก็ไปหยิบไบเบิลมาได้ และก็เอามาคืนกับพระเอก ผู้กองก็บอกกับเดสมอนด์ว่า เราจะได้กลับบ้านแล้ว เรายึดแฮกซอว์ได้แล้ว จากนั้นเพื่อนๆทหารก็ได้นำตัวเดสมอนด์ลงไป เขาสัมผัสได้ว่าราวกับพระหัตถ์ของพระเจ้าที่โอบอุ้มชีวิตของเขาไว้ เขารู้สึกขอบคุณพระเจ้าเป็นอย่างมากครับ และหนังก็ได้จบลงเพียงแค่นี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ อย่างไรก็ดีนะครับ การกลับไปดูหนังแบบเต็มๆจะดีที่สุด เพราะว่าบางเหตุการณ์ผมไม่สามารถถ่ายทอดเป็นคำพูดออกมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้มิสเตอร์สปอยต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ